เซนครับ Official
จะเอานกแก้วผมจะเอานกแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาซีก่อนผมหาซีก่อน เฮ้ยเฮ้ยนกแก้วนกแก้วนกแก้ว อ้าว หมากูตายไอ้นกกระเลมเวน โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยฮะตอนนี้กับผมเบต้านะฮะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดเอ่อหนึ่งวันนะฮะภายในเกม Minecraft ซึ่ง เราจะเอาชีวิตรอดกันในหนึ่งวันในเกม Minecraft โดยที่ว่าถ้าสมมติว่าเราคราฟของอะไรก็ตามขึ้นมานะมันจะเกิดม็อบสุ่มหนึ่งตัวนั่นเองซึ่งเอ่อไอพ่อค้าตรงนั้นผมไม่ได้คราฟอะไรมานะมันมันเกิดมาเอง เออมันเกิดมาก่อนที่ผมจะอัดคลิปอะเออผม render world มาแป๊บนึงแล้วก็เตรียมการอะไรนิดหน่อยแล้วก็อัดคลิปปุ๊บมันก็เกิดมาเลยทุกคน โอเคมาเราจะทำการตัดไม้กันก่อนดีกว่านะคือก็คือเราจะเอาชีวิตรอดหนึ่งวันในเกม Minecraft เองแล้วก็ธรรมดาของเราวันนี้เรามาคนเดียวนะครับผมก็เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ออนนะครับคนอื่นเขาไปเที่ยวกันก็ รักษาสุขภาพด้วยครับเพราะว่ามันโควิดเนาะโควิดรอบสองมันมาอีกแล้วโอเคครับผมขอก่อนอื่นก็คือ มาเดี๋ยวเราจะสาธิตกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพ่อพ่อมีอะไรให้เราบ้างพ่อ เอ้ยมันไปซะแล้วทุกคนเอ้ยใช่ไหมเถอะมาเดี๋ยวผมจะสาธิตการ craft ไปดูนะครับผมซึ่งมาเดี๋ยวผมจะ craft plank อ่าอันนี้มาก่อนซึ่งถ้าจะ craft แต่ละครั้งนะครับผม craft ให้คุ้มนะครับผมเพราะว่าถ้าเรากดจึ๊กสองกดมาหนึ่งทีมันเกิดหนึ่งม็อบถ้ากดสองทีมันเกิดสองม็อบซึ่งผมจะเกิดแค่คลิกแค่ครั้งเดียวฟึบมันจะเกิดมาแค่ม็อบเดียวซึ่ง ทำไมไม่เกิด เอ๊ะทำไมไม่เกิด อ๋อเนี่ยเกิดเลยทุกคนโอ้โหเจ็บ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 เมื่อกี้ fail นะฮะเมื่อกี้ fail เมื่อกี้เมื่อกี้ fail เนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะเองเนาะโอ้โหซึ่งเราเล่นในระดับ easy นั่นเองเนาะซึ่งเอ่อม็อบที่เกิดมันจะแต่ระดับความ ความง่ายง่ายแล้วก็ความยากของเกมด้วยเนาะก็คือสมมติว่าเราปรับ easy มันก็จะแบบไม่ร้ายแรงมากแต่ก็อันนี้ผมอันนี้มาแล้วนะพิสูจน์มาแล้วว่า easy อ่ะก็คือมันมันมีโอกาสเกิด Wither ด้วยนะทุกคนโหมด hard ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะร้ายแรงมากแน่ๆก็อันนี้ผมขอเล่นโหมด easy นะ โอเคถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็แบบ ใครอยากให้ผมทำเอาชีวิตรอดแบบเกิดคราฟของแล้วม็อบเกิดอีกแล้วก็ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมซึ่งถ้าอยากให้มีอีกผมจะเปลี่ยนเลเวลสมมติว่าคลิปนี้มีคนอยากให้ทำต่อผมจะเปลี่ยนจาก easy เป็น hard ทุกคนเอาดิเอาดิ เออโอเคคราฟดาบก่อนทุกคน เราได้อะไร อ๋อได้ซอมบี้ฮึบฆ่าฆ่าเลยทุกคนนี่แน่ เฮ้ยแซลมอนแซลมอนครับทุกคน โอเคเราได้อาหารแล้ว ไม่ใช่แค่การ craft นะทุกคนมันรวมถึงการเผาด้วยคุณ ก็คือแบบสมมติว่าเราเผาของใช่ไหมมันก็รวมทุกคนผมพิสูจน์มาแล้วผมเพิ่งทดลองเมื่อกี้เนี่ย ก็คือมันถึงแม้เราจะแบบมันไม่ได้มันไม่ได้แค่ craft อะทุกคนการเผามันก็นับอะแบบเผาของหนึ่งชิ้นแล้วถ้าเราหยิบมาปุ๊บมันเกิดเลยม็อบหนึ่งอะ โอเคมาเราขอเอาอาหารก่อนเรายังไม่มีอาหารเลยทุกคน เราเอาชีวิตรอดจริงๆเลยนะครั้งนี้ไม่มีเสกไม่มีอะไรเลยนะ โอเคมา เอ่อแซลมอนอยู่ไหน ฮึบอ่า โอเคครับก็ อย่าก็ขอผมตอนนี้ก็อ่ะถึงช่วงโฆษณาเลยแล้วกันก็อย่าลืมไปกดเอ่อติดตาม ไอ จี กับ TikTok ผมด้วยนะครับผมก็เพิ่งสร้างได้มาประมาณ เอ่อเดือนสองเดือนแล้วทุกคนสร้างตั้งแต่ก่อนปีใหม่อ่ะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยครับผมจะแปะไว้ให้ทั้ง ไอ จี และ TikTok หรือไม่ก็เดี๋ยวใครอยากดูก็ด้านล่าง description นะครับผมแล้วก็มี Facebook นะฮะเป็น Facebook Fanpage แล้วก็กลุ่มนั่นเองนะสามารถเข้าไปติดตามเข้าร่วมกลุ่มกันได้นะฮะผมจะโพสต์วิดีโอหรือโพสต์กิจกรรมอะไรก็ผมจะโพสต์ในนั้นตลอดเลยนะครับทุกคนมาถ้าใครไม่อยากพลาดก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม เฟซหลักผมไม่แจกนะทุกคนผมจะเฟซเอ่อแจกเฟซรองผมนั่นเองเนาะก็ตามนี้เลยทุกคนอ่ะแปะ ก็ใครอยาก add ก็ add ได้นะครับผมแต่อาจจะรับไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่ามันเยอะเกินเพราะว่าผมเอาง่ายๆคือผมไม่ค่อยเข้าเฟซรองเท่าไหร่ถ้าเข้าก็คือผมจะเข้าในคอมนะฮะ ส่วนเฟซหลักก็คือในโทรศัพท์แต่ก็อาจจะสลับไปบ้าง มาตัดไม้กันก่อนทุกคน เดี๋ยวอีกประมาณไหนดูซิดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนละ มันใกล้มืดแล้วทุกคนมา ยำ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 โอเคเราครับ pickaxe ก่อนทุกคนเฮ้ยปลา ปลาคอสเอ้ยน่าสงสารจังเลย อืม ชึบฮึบเอ้ยน้องแพนด้าหมีแพนด้าครับหมีแพนด้า โอเคมาเอา silverfish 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 โอเคมาทุกคนเรามาขุดหินกันก่อนดีกว่า ชึบ อึบ โอเค ชึบ โอเคครับก็ เดี๋ยวมันจะมีอันนี้อยู่ก็คือเดี๋ยวอีกไม่กี่อีกไม่กี่ตอนนะฮะก็ หนุ่มน้อยกับขุมสมบัติก็จะจบแล้วนะครับผมเป็นซีรีส์ แรกที่เดี๋ยวจะจบแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวถ้าหนุ่มน้อยจบปุ๊บผมจะหาซีรีส์อื่นมาทำนะครับผมอาจจะ อาจจะไม่ใช่หนุ่มน้อยนะแต่ก็คือหนุ่มน้อยก็คือจะจบบริบูรณ์เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาซีรีส์ใหม่มาทำแทนนะครับผมเป็นตอนยาวเหมือนกับหนุ่มน้อยเลย หรือว่าใครอยากให้หนุ่มน้อยมีซีซั่นสองก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมผมอาจจะทำให้ก็ได้นะแต่ว่าก่อนซีซั่นสองเนี่ยผมจะมีอีกซีรีส์หนึ่งมาเนี่ยนะซึ่งผมจะไม่บอก ตอนนี้เดี๋ยวมันเป็นการ spoil แต่ก็บอกไว้ก่อนว่ามีแน่นอนครับผม ก็ สนุกแน่นอนฮะสนุกเหมือนกับหนุ่มน้อยเลยก็ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่กดติดตามมาถึงตอนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆนะครับผมเพื่อ ให้ทุกคนได้สนุกกันนั่นเองเนาะมาเรา ครับ pickaxe โอเค snow ไปถ่ายไส้เกโอเค มาทุกคนขอเตาเผาหน่อย อืม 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 เฮ้ยผมจะตายทุกคน เฮ้ย ชึบ ชึบ อ่า มาดิ มาดิ ฮึบ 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 อาจจะ lag หน่อยนะทุกคน เพราะว่า Data Pack ทำ lag โอเค แล้วก็เน็ตผมด้วยอีกส่วนหนึ่งโอเค ตามมาละ ฮึบ มา เว้แพนด้า เอ่อ pickaxe pickaxe เอ้ย ไม่ใช่ เตาเผา โอเค แล้วก็เผาไม้เลยทุกคน เผาไม้ เผาไม้ เพื่อผมจะทำเป็นท็อตนั่นเองเนาะ ผมไม่มีอาหารนะ ก็กินปลาเน่า กินปลายังไม่เผาก่อนกันแล้วกัน เออ มีแอปเปิลอยู่ โอเค กิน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  อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมขอ เผา เอ้ย ไม่ใช่ดิ เฮ้ย ไก่ เอามานี่ แงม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 โอเค ชึบชึบเฮ้ย หมี เอ้ย ทำไมครั้งนี้รู้สึกผมไม่เจอพวก mod ชั่วร้ายเลยทุกคน เฮ้ย Iron Golem เฮ้ย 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 ของดีอยู่นะครับทุกคน Iron Golem สามารถช่วยพวกเราได้นะครับผม ก็คือมันจะไม่ตีเรานะ แต่ถ้าเราไปหาเรื่องมัน มันก็จะตีเรานั่นเองนะทุกคน โอเค มา เฮ้ย อยู่นิ่งๆดิ ชึบชึบเอ้ย เฮ้ย Iron Golem สองตัวเลยทุกคน เห็นไหม แค่ผมหยิบของมา มันก็เกิดแล้วทุกคน แบบม็อบมันเกิดเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเผาปลาแล้วกัน โอเคมา เพื่อเป็นการที่เราจะมีชีวิตรอดในคืนนี้ ในค่ำคืนนี้นั่นเองเนาะ ชึบ โอเค ผมขอหินหน่อยละกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมก็ได้หินมาประมาณเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเรา ผมว่าผมจะลงด้านล่างทุกคน ผมจะลงไปหาเหมืองครับ เพราะว่าผมต้องการชุดเกราะฟึบ เนี่ยทุกคน หยิบมาแค่ต้องหยิบ แต่หยิบมาแต่ละครั้งต้องดูให้ดีนะครับผม เพราะว่าคือมันเกิดเลยอ่ะ มันไม่ได้แบบรอ มันแบบสมมติว่า เอาง่ายๆทุกคนก็ลองดูในคลิปอะแล้วก็ลองสังเกตดูอะสมมติว่าผม อ่ะเดี๋ยวผมสมมติให้ ถ้าสมมติว่าผมมีของอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ผมครับ อันนี้ปุ๊บมันเกิดหนึ่งตัวครับ นี่เกิดหนึ่งตัว แต่ถ้าเราอยู่อย่างงี้ปุ๊บกดมาปุ๊บมันก็จะเกิดแค่หนึ่งตัวนะไม่ได้เกิดสองตัว ประมาณนี้แล้วระบบของ Data Pack อันนี้นะ มันเป็น Data Pack นะครับทุกคน มันไม่ใช่เอ่อที่เกม Minecraft ทำมาให้นะ มันต้องไปโหลด Data Pack มาแล้วก็ใส่เนาะ โอเค แต่แต่ถ้าใครอยากได้ Data Pack นี้นะผมจะแปะไว้ด้านล่างคลิปให้นะครับ ถ้าผมเจอนะ เพราะ Data Pack นี้ผมโหลดมาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งได้มีโอกาสมาอัดนั่นเองเนาะ นี่ไงทุกคนเป็นไงล่ะ เออ Iron Golem ช่วยเราได้นะครับผม โอเค ไหนดูซิ เอ้ย มันจะมืดแล้วทุกคน ผมขอ ขอถ่านเพิ่มหน่อยดิ ผมไม่มีถ่านเลยอะเอา เอาไปทั้งประมาณนี้เลยก็แล้วกัน แล้วก็เอาขวานมา ชึบ โอเค มันจะมืดแล้วทุกคนผมขอหา เอ่อ ของก่อนดีกว่าผมจะคราฟท็อตนะฮะ เอ่อ ฮึบฮึบ กระต่ายทุกคนผมได้กระต่ายเมื่อกี้ รู้สึก easy mod พวก mod ชั่วร้ายมันจะไม่ค่อยมีเยอะนะทุกคนแต่ว่าถ้าเป็น normal เนี่ยผมก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะ ฮึบ เดี๋ยวก่อนจบคลิปผมลองปรับเป็น hard แล้วก็ craft ของให้ทุกคนดูกันแล้วกันเนาะ ว่ามันจะเกิดอะไรบ้าง โอเคเราได้หมาทุกคนเรามีกระดูกไหมไม่มีทุกคนโอเซงอ่ะ โอ้ถ้าเรามีกระดูกแล้วทุกคนจับไปนานแล้วอะโอเคผมขอครับ ท็อตหน่อยละกันเฮ้ยได้น้องแมววิน่ารักโอ้น้องแมวมันวิ่งวิ่งหนีผมไปแล้วอะดูดิทุกคน โอเคมาเราขุดไปด้านล่างดีกว่าทุกคนผมอยากได้เหล็กอะผมจะได้เหล็กตัวเนี้ย ฮึบ ฮึบ ผมอยากได้ถ้ำทุกคน แต่ตรงผมมันไม่มีถ้ำเลยอะ ถ้าไม่มีถ้ำก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปอยู่ข้างนอกกันนะเพื่อเป็นการไม่โกงแน่ๆเนอะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ในถ้ำแค่แบบหนึ่งวันในไมน์คราฟมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมทุกคนเราต้องออกไปออกไปจนภัยทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบเดินออกแบบเดินเดินทั่วเลยเอาตาเดี๋ยวผมจะเดินเดินเดินอ่ะเดินเดินเดินจนกว่ามันจะเช้าอ่ะเอาตา มาโอเคเดี๋ยวผมขอหาถ้ำก่อนถ้ามีอะนะ แถวนี้มีถ้ำไหมเอ่ย ผมว่าไม่มีอะทุกคน ขอเหล็กหน่อยก็ได้ ไม่มีเหล็กเลยทุกคนดูดิทำไมเวิลด์นี้มันใจร้ายกับผมจัง ชึบ เอ้ยเจอถ่านทุกคนแต่ไม่เจอเหล็กผมต้องการเหล็กไม่แต่ดันมาเจอถ่านทุกคนเอ้ยนี่ไงโอ้โหขอบคุณพระเจ้า โอเคมา เดี๋ยวผมขอเอ้ยก่อนพี่เอจะพังผมว่าผมขุดเหล็กก่อนดีกว่ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก ได้หกเหรอก็ได้แค่หมวกกับรองเท้าดิมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะทุกคน ผมว่าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่าถ้าแบบให้ปลอดภัยนะผมว่าผมเอากางเกงเอ้ยกางเกงไม่ได้ดิทุกคน หมวกเหรอไม่แน่ใจอะอันไหนมันป้องกันได้ดีกว่ากันผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย โอเคมา ถ่านโคตรเยอะเลยทุกคนดูสิ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนะครับผม โอเค pickaxe ผ่านแล้วขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่าทุกคน อย่าให้เสียเวลาดีกว่าเราจะได้ขึ้นไปออกไปจนภัยกันนั่นเองเนาะ ชึบ ชึบชึบโอเค วางท็อตหน่อย ฮึบวางท็อตโอเคถึงด้านบนแล้วทุกคน อ่านี่ไงไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอเค ฮึบ เฮ้ย skele ทุกคน เฮ้ยฮึบ ฮึบ โอ้ยเจ็บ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 อึบ เอ้ยนี่ไงเอ้ยเรามีกระดูกแล้วไหนหมาเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะทุกคน หมาไปไหนแล้ววะโอ้เกินพอเรามีกระดูกแล้วหมามันหาย <laughs> ฮ่าผมอยากเลี้ยงหมา เกินไป โอเคมากินกินหน่อยฟึบโอเค เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงหมาเจอแล้วทุกคนมันกำลังวิ่งไล่สเกลอยู่นะโอเคเฮ้ยน้องหมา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 มานี่ก่อนน้องหมาน้องหมา น้องหมาอยู่ไหนเฮ้ยน้องหมา น้องหมาน้องหมา โอ้โหฮึบ ชึบอ่าได้แล้วทุกคนครั้งเดียวได้เลยโอ้โหสุดยอดมากมานี่มาน้องหมา เรามีหมาเป็นเพื่อนแล้วทุกคนในค่ำคืนนี้ เฮ้อ มันฆ่าอะไรอ่ะอ๋อฆ่าซอมบี้เด็กเหรอ โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเอาขอเอาของก่อนนะครับผม แล้วก็ขอเผาเหล็กสักครู่เลยนะฮะ โอ้ เฮ้ยเรามีผู้พิทักษ์ด้วยทุกคนไหนดูซิเที่ยงคืนแล้วทุกคนอีกอีกไม่กี่นาทีมันก็จะเช้าแล้วเฮ้ย เจอซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้โอ้ยโอ้ยหมาหมาโดนหมาทุกคนโดนหมาโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีหมีเฮ้ยหมี เฮ้ยหมีมันจะฆ่าผมทุกคนเฮ้ยหมามันกัดหมีเฉยเลยเฮ้ยผมขอฆ่าหมีนะทุกคนมัน มันไม่เป็นมิตรกับผมแล้วตอนนี้หมีอะเออเฮ้ยได้ปลาด้วยทุกคน เฮ้ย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 ทำไมทำไมทำไมไอ้นกกระเลมมันปล่อยมาเฮ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ยหมามันก็ตีมาหาผมเฉยเลย โอเคมา เหลืออีกนิดเดียว แล้วเดี๋ยวผมจะเผาปลาเพิ่มนั่นเอง โอเคขอกินก่อน เดี๋ยวจะตายเอาทุกคน โอเคมาเหลืออีกก้อนเดียว Iron Golem ดูแลฉันด้วย โอเค อ่าทำดีทำดีเออเนื้อกระต่ายทุกคนเนื้อกระต่ายมาไงอะ จะบอกนะว่ามันตกจากที่สูงตายอะ เอ๊ะเราได้อะไรอะ อ๋อได้ซอมบี้พิก <laughs> โหมันก็ไม่ยั้งเลยเนาะ เออเราได้ของเยอะเลยทุกคนมาขออาหารหน่อย เออเราเอาอะไรดีทุกคนผมว่าดาบดาบเราไม่จำเป็นต้องใช้ดาบเหล็กหรอกหูยเพื่อนรักเพื่อนซีเราเลยไอตัวเนี้ย เฮ้ยอย่าอย่าระเบิดอย่าระเบิด นี่ฮึบ เอาระเบิดเฉยเลยทุกคน โอ้เซ็งเลยหมาผมเจ็บเลยทุกคนดูดิ เอ่อเอา ฮึบ เฮ้ยหรือว่ามันโอ้ยผมจะตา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 ย เฮ้ยผมจะตายเฮ้ยทุกคนผมจะตาย เฮ้ยผมจะตายเฮ้ยขอแซลมอนเพิ่มหน่อย ฮึบขอแซลมอนเพิ่มหน่อย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคทุกคน เฮ้ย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 มัน เอา Iron Golem ลงไปด้านล่างทำไมเล่า โห Iron Golem ฉลาดสองศูนย์สองหนึ่งทุกคน อึบ ฮึบซอมบี้นี่ก็ฉลาดเหลือเกินนะฉลาดเหลือเกินฉลาดเหลือเกินฉลาดเหลือเกิน โอเคมาทุกคน เอ่อปลาปลาปลาฮึบอ่ะเรียบร้อย ชึบอ่า โอเคเมื่อไหร่จะช้านะทุกคน อืมเอาชีวิตเราคนเดียวเนี่ยมันก็เหงาเหงาเหมือนกันนะทุกคนบอกเลยชึบอ่ะขอเพิ่มปลาหน่อย โอเค เอ่อเราคราฟอะไรดีทุกคนคือผมอยากได้ เอารองเท้าก็ได้ทุกคนมาเอารองเท้าแล้วกัน เอ้ยได้ได้ม้าทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอีก อันนึงแป๊บนะทุกคนผมอยากได้โล่มาป้องกันตัวหน่อย ฮึบเฮ้ยได้นกแก้วได้นกแก้วทุกคนได้นกแก้วนกแก้วนกแก้วเฮ้ยผมเอาผมเอาผมจะเอาผมจะเอานกแก้วผมจะเอานกแก้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาซีก่อนผมหาซีก่อน เฮ้ยเฮ้ยนกแก้วนกแก้วนกแก้วอ้าว หมากูตายไอ้นกกระเลมเวน เฮ้ยนกแก้วอยู่ไหนอะนกแก้วเฮ้ยนกแก้วลงมานกแก้วเฮ้ยอยากได้นกแก้ว เฮ้ยผมอยากได้นกแก้วเลี้ยงทุกคนนกแก้วมันไม่สนใจผมเลยโอปลาหมึก ไปตายซะอีแกนี่แน่ โอเคเดี๋ยวผมขอ เอ่อไหนแซลมอนเมื่อกี้ไปไหนหมดอ่ะอ่านี่ไงแซลมอน นกมานี่นกไอ้นกนกเพื่อนกูเฮ้ยนกเออโอ้โหนกมันไม่สนใจผมดูสิทุกคนขนาดนกยังไม่สนใจผมเลยดูดิ เลวร้ายที่สุด อ่าปลามา ขออาหารหน่อย โอเคเออมัน โอ้โหปักไปซะเยอะเลยบ้าเลย เอ่อ อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมามาดิมาดิไอ้นกกระเลมบวกมันไอ้นกกระเลมลูกพ่อบวกมัน เออ เออมาไอรอนมามาเดี๋ยวเราช่วยนายเองเพื่อน เฮ้ยฮึบนี่แน่ ฮึบนี่แน่ ฮึบนี่นี่นี่ไปตายซะ ฮึบนี่เอ้ยเฮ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 ้ยไอ้รถกระเลมไปตีผมเฮ้ยผมเผลอไปตีไอ้รถกระเลมอ่ะ เฮ้ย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 มันจะมันจะช้าแล้วทุกคนผมจะตายตอนนี้ไม่ได้ โอเคโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ เฮ้ยไอ้รถโกเลมมันจะฆ่าผมทุกคนดูดิ เฮ้ยผมแค่เผลอไปตีมันเองอะอ้าวผมไม่ได้มีทางเลือกแล้วเฮ้ยผมจะตายเฮ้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 ยไอ้รถโกเลมใจเย็นนะเฮ้ย เฮ้ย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 ผมต้องการไม่ให้ไอ้รถไอ้รถโกเลมขึ้นมา ผมต้องการไอ้รถโกเลมอะ เฮ้ยผมเพื่อผมผมต่อผมต่อมันดีมดีกว่าเฮ้ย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 มันจะยิงผมอะ เฮ้ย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  ฮึบฮึบ โอเคเราอุดตัวเองก่อนนะทุกคนมันจะช้าแล้วเฮ้ยนกแก้วนกแก้วมานี่เร็วนกแก้วมา อ่ามันไม่มันไม่มันไม่อันนี้กับผมเลยอ่ะโอ้โห โอเคได้ยินเสียงมันตายแล้วทุกคน iron golem มองไม่เห็นแล้วนะ ผมต้องการโล่อะทุกคน โล่มันมันไม่ขึ้นสูตรมาให้ผมอะ ผม craft เองก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค โอ้โห ไอตัวนี้เลยเหรอ เฮ้ยทุกคนเช้าแล้วเช้าแล้วทุกคนสำเร็จแล้วทุกคน ผมสามารถเอาชีวิตรอดได้หนึ่งคืนในเกม Minecraft โดยที่ เอ่อเราจะ craft อะไรทั้งทั้งสิ้นนะฮะ มันจะเกิดม็อบนะฮะ ก็สำเร็จลุล่วงแล้วทุกคน creeper มาโอ้โหกูจะตาย จะตายจะจบคลิปไม่ได้ จะตายจะจบคลิปไม่ได้ โอเคครับผมก็มา เดี๋ยวเรามาปรับเป็นโหมด hard แล้วก็ลอง craft อะไรให้ทุกคนดูกันดีกว่าเนาะทุกคน มาเอ่อโหมด hard โอเคมา เราลอง craft เป็น มา craft ปุ๊บ เนี่ยทุกคนมัน อ่ะ มี Enderman แล้วใช่ไหม แล้วก็ craft เป็น อ่ะ เรือ เป็นจิ้งจอก แล้วก็ craft torch ชึบ creeper slime เนี่ยทุกคนมัน คือ คือทุกคนลองดูความแตกต่างนะ พอผมทำเป็น easy อ่ะ อู้นั่นไงทุกคน เป็นไงล่ะ เจออย่างเยอะทุกคน เป็นไงล่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว มา เรา craft เป็น อ่ะ ถ้าเราลอง craft เป็น pickaxe เนี่ยทุกคน ดูดิ โอ้ ตายเลยทุกคน เนี่ย เออ ทุกคนลองไปลองไปหา data pack เล่นดูนะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม TikTok ไอ จี แล้วก็ติดตามแฟนเพจ แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มใน Facebook ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน โอ้ไว้เจอกันครับผม see you next time.